เดี๋ยวได้ไปดูกวางกันค่ะ
ทางนู้นก็มีทางนี้ก็มีจะไปทางไหนคะ
อ้าวสวยละ คนที่เช็คเนี่ยมันไม่ยอมภาษาอังกฤษกับเราเลย นี่ดูเป็นกวางเปล่า
เอาทำท่า
เฮ้ยข่าวดีเด็กๆ เจอกวางแล้ว
มาแค่เนี้ย
นะ
ดูกวางตัวกระจิ้วเดียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกด
อ่าตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่สาธารณรัฐเช็กนะคะ
ค่ะ
และเมืองที่เราอยู่กันตรงนี้นั่นก็คือ Karlovy Vary นะคะ
อ๋อเหรอคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะยังไงคะ
ปราสาทเรียกว่าอย่างนั้นได้ไหมคือเป็นวิลล่าที่เราจะพักกันคืนนี้ค่ะ
วิลล่าเป็นวิลล่า อ๋อ นี่โรงแรมนะคะ
ใช่
แต่ว่ามัน อื้อหือเขาเรียกว่าอลังการงานสร้างดูดูดูพื้นที่
น่าจะเป็นประมาณว่าเจ้าของเปิดทำเป็นที่พักปล่อยเช่าเป็นห้องเป็นรายวัน
อ่ะ เราเข้าไปดูกันไหม
ได้ไปเช็คอินก่อนเนาะ
อืมไปไปไปโอเคครับ ไป เอ้ย เด็กๆไปไหนแล้วคะ เด็กๆคะ อ่า ไปดูก่อน ไปดูก่อน มาม่าเข้าไปพยายามเช็คอินก่อนสิ
ทางนู้นก็ได้นะ
เอาเหรอ เข้ามา โอ้ โอ้ นี่ที่พักหรือสวนสนุกคะเนี่ย โอ้โห ไหนเกสขึ้นไปสิ ป้าแขว่งให้เร็ว มันทำไงคะอันนี้
หนูขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ไหม
แทมโบลีนอ่ะ
นี่นี่เกสหนูลากลากอันเนี้ย เกสลากมาจนถึงตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไป ได้ไหม
ยาก
ยิงยาก <laughs> โอ้โห นี่ อ่า ข้างหลังอ่ะ มี มีเทมโพลีนด้วย อ่ะ โอ้ โอ้ ไหวไหมกระโดด โอ้โห ใบไม้กระเด้งเลย โอ้โห <laughs> เอาตูดลง กระโดดลง เอาตูดลงแล้วดิ้นมา
นู่นเขาห้ามทำ
ฮะ
เขาห้ามทำ
ห้ามทำอะไร อ่า สรุปเรายังหาเจ้าของคฤหาสน์นี้ไม่เจอนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าจะยังไงครับหม่าม้าคะ
เที่ยว
ไปเที่ยวก่อนแล้วค่อยกลับมา อ่า
วันนี้นะเที่ยวยาวเดินไกลแล้วดูดิ ที่เที่ยวมันอยู่ข้างล่าง <laughs> ขาลงไม่เท่าไหร่เดี๋ยวดูขา
<laughs> ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทางหนึ่ง
เอาเหรอ
อืมกลับมาจากบนเขา
โอเค
<laughs> อ่ะ โอเค ตามมาค่ะ
เมือง Karlovy Vary เนี่ยค่ะก็เป็นเมืองทางตะวันตกของประเทศเช็กนะคะ
ค่ะ
เขามีจริงๆเขามีความเขาเรียกมีชื่อเสียงทางด้านบ่อน้ำร้อนน้ำแร่อะไรอย่างเงี้ย
เออ น้ำแร่นะคะ
เขาก็จะมีจุดต่างๆแบบ
อันนี้จุดแรกนะฮะ เราอยู่ที่ปาร์คโคโรเนโคโรเนตหรือโคโรนอะไรสักอย่างเนี่ยนะ อ่านยากเหมือนกัน
เออเอาขวดน้ำมากรองกินได้
อันนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเขามีเบอร์เห็นไหม อันเนี้ยเขาจะมีเบอร์ เฮ้ยเอ้ย กายกายออกมาก่อนลูก
ถอยมา
อันนี้ อันนี้เบอร์อะไรครับหม่าม้าค่ะ
สิบห้าค่ะ
เบอร์สิบห้าก็คือ
ทั้งหมดเขามีทั้งหมดสิบเจ็ดจุด
ใช่ สิบเจ็ดหรือสิบแปดเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันกินได้จริงๆนะ เออถ้าอยากลองไหมคะ
แต่หลายคนบอกว่ารสชาติแย่
<laughs> ซึ่ง เออเขาก็จะมีเส้นทางที่สามารถแบบไปดูทีละที่ทีละที่ได้ว่า เออตรงไหนสวยยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถชิมได้ มีสิบสองจุดที่ชิมได้นะฮะ
เหรอ
แล้วก็อีกที่เหลือเนี่ยจะเป็นแบบคล้ายๆบำบัดเพื่อความงามบ้าง เพื่อ
บอดบอดบอด
เพื่อสุขภาพอะไรเงี้ย
มีแบบแช่เท้าเหมือนเมืองไทยไหม
เหมือนญี่ปุ่นไหม
เมืองไทย
ฮะ เมืองไทยเหรอ
ระนอง
อ๋อไม่รู้สิคะอ่ะหลายๆคนเขาก็จะไปซื้อแก้วมาแต่ทีนี้อะไรยังหาแก้วไม่ได้แต่อยากกินแล้วอ่ะก็เลยว่าจะเอามือลองเลยเพราะว่าน้ำอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามสิบองศา
อ๋อเหรอ
เออประมาณสามสิบองศาแต่จริงเมื่อกี้จับดูไม่ถึงอ่ะอ่ะป๊าป๊าจะกินแล้วนะนี่
เป็นไง
ก็มันไม่จืดว่างั้นเถอะมันไม่จืดมันมีรสชาติอธิบายรสชาติคือมันจะเปรี้ยวๆเล็กๆเออแต่ว่ามันก็แบบมีความซ่านิดๆด้วยนะเออเดี๋ยวให้ให้น้องเกดน้องกายลองชิมเอาละกายจะเริ่มกินแล้วนะคะเออล้างมือก่อนมาม่าเอาเอาลองมือดิลองแล้วกินเลยเออเอาเข้าปากเอาปวดทิ้งเลยอ่ะมาม่าปวดทิ้งฮะไม่ดีไปซื้อแก้วมาลองอีกไหม
เหรอ มันสนิมอ่ะมันสนิม
ไม่สนิมหรอกมันน้ำแร่เออ
อุ้ยเปรี้ยว
น้ำแร่เขากินกัน
เปรี้ยวกินสนิม
ที่ที่แก้วที่เขาซื้อไปลองดื่มกันลายลิงลายนก ลายช้างราคาก็ประมาณหนึ่ง
ร้อยห้าสิบบาท
ก็เหมือนเป็นซื้อเป็นที่ระลึก
นี่เมื่อกี้เขาซื้อแบบเนี้ยคือเขามันโดดขึ้นมาได้นะเพราะว่าตรงนั้นมันอยู่ข้างล่างไง
เออสวยดี อ๋อดูดขึ้นมาได้ แล้วมาม่าจะซื้อไหมมาบอกรสชาติมันแย่มากอ่านี่ขวดเหล้าอันนี้ที่เห็นเนี่ยคือมันเป็นยี่ห้อที่เขาเอาน้ำแร่เนี่ยเป็นส่วนผสมของของเหล้าด้วยนะคะเขาบอกว่ากินแล้วจะเสียวซ่านไปทั่วตัวค่ะ
เอาสิ ฮะ
ไม่ใช่มันจะแบบซาบซ่านอ่ะเออบำรุงกำลังหรืออะไรอย่างเงี้ยกินเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ราคาเขาก็เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่นะคะลองไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่หรอ
ไม่บางคนเขาก็ดื่มเพื่อเข้าสังคมเราก็ไม่ว่าอะไรแต่เราไม่ชอบไง
อ่า โอ้ยเมาแล้วตบตีสามีตลอดนะตบตีด้วยจมูกกับปาก
บ้า
นี่ก็จะมีแม่น้ำค่ะลำคลองสวยงามแล้วก็บ้านเขาเนี่ยนะคะด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเป็นไงฮะสีสันสวยงามมากเนาะอ่าเนี่ย
นี่อะไรคะเนี่ยป้ามันอลังการมากเลยตอนนี้นะอารมณ์เหมือนอะไรว่าเหมือนเราเดินอยู่ในสวนสนุกที่เขาแบบทำ
<laughs> มันก็เป็น อะไร
theme park ยิ่งใหญ่
เอ้ยอันนี้ไม่ไม่ต้องเป็นสวนสนุกเลยนี่แบบของจริงเลยนี่ก็เป็นมุมมหาชนของที่นี่นะคะนี่นี่
อันนี้ไม่ได้ทำนะอันนี้ของจริง เขาตากแดดกันตรงนี้ไม่ใช่ตากแดดเขาเรียกว่าอาบแดดของเราอย่างนี้ค่ะวิ่งหลบแดด
<laughs> วิ่งดิลงแดด
เฮ้ยวิวสวยจังเลยดูสิ
สวยจริงด้วยนะปั้นจากทรายเลยนะฮะเนี่ยโอ้
เขาฉาบปูนผสมกาวเรียบร้อยแล้ว
โหอลังการมากเลยค่ะโอ้เมืองนี้สวยมากเลยจริงๆนะ
ใช่
ถือเป็นอีกเมืองที่แบบน่ารักมากอ่ะ
เดินอยู่ชิว
โอ้โหวันนี้เรามาท้องฟ้าจ่าแจ่มใสด้วยนะดูดูให้วิวดูวิวสวยจริงสวยจริงสถาปัตยกรรมเขาก็มีความโดดเด่นด้วยเด็กๆหิวหรือยังอ่ะเด็กๆหิวแล้วเหรอหาอะไรกินไหมครับหมามาค่ะไป
ไป หาอะไรกินกัน
กายบอกว่าปวดขี้อ่ะนั่งยองๆไม่เกี่ยว <laughs> เอาอะไรหล่น <laughs> ไปไปกินข้าวไปกินข้าว
แต่เว้ย
อ่าได้เวลาหาอยากกินอะไรกันครับวันนี้
วันนี้ของหม่าม้าเป็นสเต็กไก่ซอสพีชค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ของน้องเกดกับกายเป็นเอ่อหมูทอด
หมูทอด แต่วันนี้ไปแย่งของมาม่าป๊าป๊ากินอ่ะสเต็กหมูสเต็กเนื้อค่ะเซอร์รอยอร่อยไหม
pork fillet แล้วของป๊าป๊าเป็นสเต็ก
อร่อยนะอ่ะขอทานข้าวก่อนนะ เอาเล่นดนตรีได้กระโดดเปลี่ยนตัวโน้ต โอ้โห <laughs> ไหนลองเล่นเพลงมีเลโดเลมีมีมีได้ไหม อ่า อ่าเล่นเร็ว <laughs> เพลงอะไรเนี่ย อืมคุณนายฮะ โอ้ยคุณนายเกสได้ได้คู่ใหม่เหรอะฮะเออเอาเอาถุงออกสิจะได้เห็นชัด
นะคะคู่ใหม่ค่ะ เงาเงา
อันนี้ของอะไรคะนิวบาลานซ์เหรอ
ใช่เอ๊ะตะแคงข้างอย่างนี้เอ๊ะตะแคงตะแคงข้างนี้
อ๋อของลิเวอร์พูล เออเออ
นี่
อันนี้ให้อภัยว่าของลิเวอร์พูล
นะเกี่ยวไหมคะ
<laughs> เกี่ยวค่ะ
เธอซื้อสีเทาเพราะอะไรวะ
อ่า
เดี๋ยวเกสฟิตไกก็ใส่ต่อได้
อ๋อโอเคโอเค มาม้าขาเราไปไหนกันคะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถรางไปชมวิวเมืองด้านบนนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงทั้งครอบครัวร้อยแปดสิบโครนค่ะ
อ่าตอนนี้ รีบขึ้นแล้วค่ะ ยังไงฮะ นะ มันดูเก่าๆนะ <laughs> ขึ้นมาถึงข้างบน เมื่อกี้หมาม้าหมาม้าบอกหมาม้าจะเดินนะ ตายเลย อ่าจากตรงนี้นะลงจากรถรางเดี๋ยวเราจะไปขึ้นหอคอยกัน โอเคไหม
โอเค
เออโอ้ใบไม้แดงเลยฮะ ตรงนี้สวยมากเลยเนาะ อืม ใช่ใบไม้แดง ไปขึ้นไปดูข้างบนกันไปขึ้นอ่านี่ร้อยห้าสิบขั้นเนี่ยถ้าเราแต่เราไม่ขึ้นใช่ไหมแต่ออกกำลังกายไหมหมอมา
ไม่
ฮะ cardio ไหม
ไม่
ไม่ อ่าเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปนะคะขาขาลงค่อยลงเลยเดินตอนนี้ลิฟต์ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
ขาสั่นเลย
ขาสั่นเลยเหรอ สูงขนาดนั้นเชีย ไม่มากหรอกมั้ง มาออกไป ป้าออกไปอ่าตรงนี้มีที่จุดชมวิวนะฮะอ่ะออกไปดูวิวกันข้างนอกเนี่ยโอ้ยวิวสวยมากอะ ดูให้ดูให้ดู โอ้ โห อ่าไปดูฝั่งนู้นบ้างไปดูฝั่งนู้นบ้างอืม
กลัวมากๆเลย
โอ้โหตรงนี้มันสูงจริงนะ
โอ้ยหมอกหมอก
โอ้แต่ใบไม้มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วด้วยนะ
อ๋อทำเบดอ่ะ
เออ อ๋อทำโอ้นี่นี่นี่โอ้ยตรงนั้นมีโบสถ์สวยอยู่ด้วยนะเนี่ยโอ้โห โอ้นี่เมืองอะเมืองหมอกเริ่มลงนะ หมอกเริ่มลงนิดๆลมเป็นไงฮะ หนาว <laughs> เขตหนาว หนาวหน่อยหนึ่งนะประมาณนะ
แล้วหนูไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาว
เออ หนูก็ใส่สิคะ ก็ใส่สิ
หนูไม่หนาวเลย
นี่อันนี้เป็นเมือง คาวารี
คาร์โลวีวารี
คาโร <laughs> เอาใหม่เดี๋ยวอะไรนะ
นี่เป็นเมือง Karlovy Vary
<laughs> ติดติดปากอยู่เนี่ยฮะนี่สวยฮะ นี่เราขึ้นไปตรงนั้นนะฮะ
เฮ้ยอันนั้นปราสาทเหมือนแบบเหมือนโรงแรมดิสนีย์
ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อ่าแกรนด์โฮเท ตรงไหนขึ้นตรงนั้นแหละ อ่าไปเล่นกันดีกว่า
ไม้ ปีนขึ้นนี่
เฮ้ยปีนได้ด้วยโอ้ยโอ้ยมันแกว่งนะ ฮะ ได้เปล่า
ปักหน่อยได้ไหม
มือป้าก็จะไม่มีถือกล้องแล้วถือกล้องอีก
ไว้
ไหวไหม โอ้โอ้มันลองกำลังโอ้
ไม่ไหวอ่ะ
อ่ะแล้วลงมาอีกข้างนะ
อืม
ฮะปีนขึ้นได้สุดแล้วลงมาอีกข้างหนึ่ง ฮะได้ปะ แต่ตกมาไปว่าไกล <laughs> เสียวไส้ไม่ไหวใช่ไหมลง <laughs> สูงมาก ว้าย โอ้โห โอ้โห ยกขาสูงมากไปอีกที ว้าย ว้าย โอ้จะตกหรือเปล่า
ไม่ตกแน่นอนหนูอะเสียง
เสียน
เพราะหนู
ไอ้พูดแบบเนี้ยปากแตกหลายรอบแล้วป่ะ <laughs> อ่าแต่จริงด้วยเออเสียนจริงด้วยอ่ะสไลเดอร์ลงมา
งูเล็กจังเลย
ทำไมอ่ะ โอ้ยมันก็พอดี
กายอะแซง
โอ้ อ่ะเกสมาเร็ว ทำไมอ่ะหัวมันติด <laughs> ติดหัว เอาทำไมมันมาแบบ slow slow อ่ะเรามาดู mini zoo กันดีกว่านะคะ
กิน
กิน
กินม้า
กินมา
เฮ้ยมีหมูด้วยหมูท้องย้อยเลยอ่ะเธอ
ไหนไหนไหน หมูท้องย้อยเลยเหรอ
จริงมาดูดิ
เออนี่ก็มี mini zoo
ท้องมัน ติดพื้นเลยน่ะ
อุ้ยนี่ก็ไปลูบขนกันตรงนั้นได้นะ
มีแพะ
เอ้ยหมูอุ้ยหมู
นี่ดูดูดูท้องดิ
เออเออเออนี่ว่าหมาม้าอ้วนแล้วนะนี่อ้วนกว่าอีกนะ
มันท้องหรือเปล่านมมันเต่งมาก
เต่งมากเลยนี่นี่แพ้อยู่นี่แพ้อยู่นี่
อุ้ย
นี่แพ้อยู่นี่ อ่า ไอ้ม้าตัวนี้ดูดูแบบ มันแข็งแรงดีจังเลยนะตูดมันใหญ่ดีจังเลย โอ้ยลูกหมูอ่ะหมู หมูเบฟอ่ะ
เดี๋ยว
จับใจเลย อ้าวกายกายจับไว้เหรอ
แหวะ
ฮะ
ตาเห็นตามมาแล้วแหวะ
แหวะเลย
ตามันอ่ะเป็นมีขีดขีด
เออเออขีดขีดด้วยเหรอ ทำไมอ่ะ
ดูสิตามันน่ากลัว มันเป็นขีดตรงๆอ่ะ
เอ้ย
เห็นไหม
เออเออจริงด้วยเนาะ
คือของเราอ่ะตาขาวตาดำมันก็จะเป็นกลมๆซ้อนกลมๆแต่เนี้ยตาดำเป็นขีดอ่ะ
เออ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 อันนี้อันนี้ หรือมันอารมณ์ดีอยู่คะ
น่ากลัว ไม่เกี่ยว
<laughs> อารมณ์ดีอยู่เปล่าเหมือนในการ์ตูนเนี่ย
แล้วดูม้าตอนนั้นมันเอาหัวมุดฟางไปแล้ว
เอามันกินหญ้าอยู่ดิ นี่
นี่แพะนี่มันไม่สนใจ
แค่เนี้มันก็บอกว่าขอกินบ้าง
อ่า Don't feed up ห้ามให้อาหาร
ไอ้สัตว์ประหลาดมาก
อ๋อห้ามให้อาหารนะ คะ
My name is Nancy
อ๋อแนนซี่เหรอคะ
เขาเป็นม้าโพนี่ด้วย
อื ม
I am a pony
เฮ้ยจริงเหรอม้าโพนี่อ่ะ
เป็นม้าพันธุ์โพนี่
อ๋ออยู่นั่นเหรอ อ่ะไปเที่ยวต่อดีกว่าไป อ่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีตรงกลางนะคะเป็นสถานีกวางอ่ะ อ่า
แล้วนี่เราเดิน
เดี๋ยวเราไปดูกวางกันค่ะ
มันมีทางแยกทางนู้นก็มีทางนี้ก็มีจะไปทางไหนเธอ
เออ หนูว่าทางนั้น
อ้าวสวยละทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู จี พี เอส ก่อนมีทั้งสองทางทางนู้นหรือทางนี้นักท่องเที่ยวไปทางนู้นคนที่เช็คเนี่ยมันไม่ยอมภาษาอังกฤษกับเราเลยพอเราถามอะไรนะมันเดินหนีกันเลยขนาดตั้งเขาอย่างเงี้ยจะไปกวางอะอย่างเงี้ยมันยังไม่สนเลยอะเนี่ยดูเป็นกวางเปล่า
เอ้ยแต่คนที่มากับเขาอีกคนนึงเขาก็น่ารัก
เออเออเนี่ยนี่ดูเป็นกวางเปล่า
เขาทำหน้า
หรือไม่ดูไม่เป็นกวาง
ทำหน้ากวาง ขำมาป้าตอนถามมาก
ก็กวางไงกวางมันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อ่ะเดียเดียไม่รู้เรื่องเหรอ
ตลกว่ะ
เอาละหลังจากเดินหลงป่าไป ชั่วขณะหนึ่ง
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเรามาดูกวางกันดีกว่า <laughs> นี่ข้างหน้านี้ เป็นจุดชมวิวอ่ะเอ้าไม่ใช่กวางไง
กวางอะไร
กวางต้องไปต่อค่ะอันนี้ได้เป็นจุดชมวิวอะไรสักอย่าง ดูหน้าคุณนายก่อน
เหนื่อย
คุณนายบอกว่าเหนื่อย อ่ะตอนนี้เรามาถึงจุดอะไรก็ไม่รู้ มี รูปปั้น อยู่อ่ะแต่ว่าวิวน่าจะสวยอยู่นะ ดูสิมีไม้กางเขนอยู่ข้างบนด้วยค่ะมาม่าค่ะ วิวนี้สวยมากเลยนะ โอ้นี่เป็นวิววิวเมือง โอ้ยไม้กางเขนอันเบลเลอร์เลยค่ะตรงนี้ มีทางลงไหมมาม่าค่ะ
ศาลาอยู่ตรงนู้น
ฮะ
มีศาลาอยู่ตรงนู้น
อ๋อ เออศาลาสวยจังเลย แต่เราก็ยังหากวางไม่เจอ <laughs> ในขณะที่เด็กๆอ่ะ เล่นไม้ไม่สนใจอะไรเลยนี่แต่ตรงนี้ค่ะตอนนี้เรามาอยู่หน้าศาลา จุดชมวิวฮะ โอ้เขาเรียกว่าพาโนรามาเลยนะคะหมาม่าค่ะ
ใช่วิวสวยมากเลยอ่ะ
โอ้วิวสวยมากจริง
คือชอบบ้านเมืองของเขามันมีความเป็น แพทเทิร์นเป็นแบบเดียวกัน
เออ ใช่แบบเดียวกันหมดเลยเนาะ เฮ้ยข่าวดีเด็กๆเจอกวางแล้ว <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะไม่เจอ
กวาง
นั่นไง
มาแค่เนี้ย
ไหน
ดูกวางตัวกระจิ้วเดียว
ไหนเออ <laughs> อยากเห็นกันไหมอ่ะไปได้ดูกันมามาพาไป
นึกว่ากวางจริง
เออ
แค่เนี้ย
ก็มันเป็นแลนด์มาร์คที่นี่ถึงแล้วกวาง <laughs> แต่มันเป็นทางเดินผ่านเมืองมาดีมามาเอ๋ย
จ้ะจ้ะอะไรก็ถูกไปหมดอ่ะ
เออ เอาละค่ะตอนนี้เรามาถึงที่ ที่พักของเราแล้วนะครับเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ
มาก
น่ารักมากเหรอพาเข้าไปดูหน่อยค่ะ
อ่ะขาดเหรอ
สายกระเป๋าขาดดราม่าอีกเล็กๆอ่ะไปไปดูที่พักกันตรงนี้เป็นครัวเหรอคะ
ใช่แล้ว
โต๊ะทานอาหารเลี้ยวขวาไปทางนี้ก็จะเป็น โอ้ห้องนอนนะคะ
ห้องนอน
ห้องนี้เก้าเก้าสิบเก้ายูโรค่ะประมาณ สามพันแปด ต่อคืน
เดินวนออกมาเมื่อกี้ก็คืออันนี้ห้องนอนใช่ไหม
เอ้าทำไมเอามาที่เดิม
แล้วนี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งห้อง หวานมาก
โอ้มามาชิมแล้วเหรอคะ
ให้ดูสิ
โอ้ดูสิหวานนะเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เขาเป็นสีคงสีขาวหมดเลยนะ นี่ห้องน้ำก็สวยนะฮะนี่มีอ่างด้วย
อืม
อ่างั้นก็เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนกันนะ
ใช่
เดี๋ยวแต่ว่าทริปยังไม่จบค่ะเดี๋ยว
รอดูกันต่อ
ทริปหน้าเข้าข้ามชายแดนไปเยอรมันแล้วค่ะ อ่า bye bye หน่อยครับกาย bye bye ค่ะ เจ้ไปไหนละ เจ้ไป <laughs> เจ้เป็นไรเจ้ดราม่าอยู่ ฮะ แต่หนูเดี๋ยวนะหนูเสียกระเป๋าแต่หนูได้รองเท้าใหม่นะ ฮะ <laughs> อ่า bye bye หน่อยเซ็งอยู่
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย